นายใหญ่กองบิน สี่หนึ่ง เป็นประธานประดับยศ นายทหารชั้นประทวน ที่กองบิน สี่หนึ่ง อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ นาวาอากาศเอกภูสิทธิ์ทิมเกิด ผู้บังคับการกองบิน สี่หนึ่ง เป็นประธานในพิธีประดับยศให้กับนายทหารชั้นประทวน ที่เลื่อนฐานะเป็นนายทหารชั้นสัญญาบัตรที่ได้รับการแต่งตั้ง และได้เลื่อนยศสูงขึ้น โดยมีรองผู้บังคับการกองบิน สี่หนึ่ง หัวหน้าหน่วยขึ้นตรงกองบิน สี่หนึ่ง เข้าร่วมพิธีในครั้งนี้ ณ ห้องรับรอง กองบังคับการกองบิน สี่หนึ่ง ในการนี้ มีผู้ได้รับการเลื่อนฐานะจากนายทหารชั้นประทวน เป็นนายทหารชั้นสัญญาบัตรจำนวนเจ็ดคน โดยเลื่อนยศเป็นว่าที่นาวาอากาศโทจำนวนสามคน เลื่อนยศเป็นว่าที่นาวาอากาศโทหญิงจำนวนสองคน เลื่อนยศเป็นว่าที่นาวาอากาศตรีจำนวนหนึ่งคน และเลื่อนยศเป็นว่าที่นาวาอากาศตรีหญิงจำนวนหนึ่งคน หลังจากสิ้นสุดพิธีประดับยศ ผู้บังคับการได้ให้โอวาทแก่ผู้ที่ได้เลื่อนฐานะทุกคน วลิศลาทินนา นิวร้อยแปด มวลชนทีวี สำนักข่าวภูมิภาค และนิวมหาชนภาคเหนือ รายงาน